บรรยากาศงามๆพี่น้อง ช่วงนี้น้ำอย่างมดไปแน่แล้วครับผม เดี๋ยวเจ้านี่ให้เบิ้ง ลุงพรยางมาทีแรกตกใจคือกัน <laughs> ว่ามันเจอเขาไปแล้วนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่คนละงางอยู่นั่น <laughs> เดี๋ยวซูมไปเบิ้ง ซูมบ่ได้พี่น้อง <laughs> คือบ่พี่น้องว่า หน่อไม้ก็มีนะพี่น้อง เห็นบ่หน่อไม้ก็ ใหญ่แล้วบ่มีคน มาตัดพอปานใด ทั้งเชิงคุณก็หลาย มีเกือบทุกกอแล้วครับผมพุ่น